สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิม คือเก่านี่ครับ มื้อนี้สิพารีวิวถนนนะครับ ผ่านตัวอำเภอชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพ ไปอำเภอทางหนองเรือไปทางพุ้นล่ะครับ ถนนเส้นนี้เขาเจ้าสิมีการก่อสร้างต่อเติมอิหยังบ่นะครับ ก็สิได้รายงานให้ FC ทราบนำนะครับเนาะ ว่าถนนเส้นนี้มีการก่อสร้างต่อเติมซ่อมแซมอะไรหรือไม่นะครับเนาะ จากอำเภอชุมแพมุ่งหน้าไปอำเภอหนองเรือนะครับ เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ติวลิ้ว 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 ติวนะครับ มุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับเด้อ ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าไปทางขอนแก่น ออกจากอำเภอภูผาม่านมาเนาะ โอ้ย แต่พี่น้องที่ตามคลิป Winya มาเรื่อยๆ ก็คงสิเห็นนะครับ เมืองไทยเราไม่ไปไม่รู้ เที่ยวเมืองไทยเรา ดีเด้อครับเด้อ เที่ยวเมืองไทยเฮานี่คิดเบิ่งให้ดีนะครับเนาะ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าสิขยายถนนอยู่นี่บ่ เห็นบ่ นะครับ ตอนนี้เลยออกจากตัวอำเภอชุมแพ มุ่งหน้าไปทางภูผาม่านนะครับเนาะ ถนนเขาเจ้ากว้างขวางบึ้งเลย คือเขาเจ้าก็สิขยายถนนอยู่ล่ะ เว้าซื่อๆ ดอกนี่ เห็นบ่พี่น้อง ก็ให้พี่น้อง FC ระวังนะครับ FC ที่ใช้รถใช้ถนน เห็นบ่ ท่อเขาเจ้ามาเห็นบ่ ตึม เห็นบ่ เพื่อว่าเขาเจ้าสิเอาท่อมาวางนะครับ มาวาง เห็นบ่ เพื่อขยายถนนนะครับ ต้องวางท่อระบายน้ำก่อนเด้นะครับ ก่อนสิสร้างถนนนี่ บ่แม่นสร้างซื่อๆ เด้ ต้องวางแผนวางท่อระบายน้ำเพื่อหน้าฝนหน้าน้ำน่ะ น้ำสิระบายไปทางใด แม่นบ่ครับ นี่เห็นบ่ เขาเจ้าขยายออกมาพุ้นเลย ต่อจากตรงนี้ไปเลย จากโคบอนออกไปนี่ เห็นบ่เนี่ย ต่อจากโคบอนนี่ ขยายยาวเลยเด้อครับเด้อ ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเนาะ อ้าว FC ก็คงสิเข้าใจเนาะ คือว่า Winya ขับรถมาจากทางอำเภอภูผาม่าน ก็ง่ายๆ หันหลังให้ทางอำเภอภูผาม่าน คือทางจังหวัดเพชรบูรณ์ เว้าซื่อดอกไปนะครับ มาจากทางพุ้นเลยนะครับ มุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนี่แหละ ผ่าตัวจังหวัดชุมแพนี่ ตัวอำเภอชุมแพนี่ เห็นบ่ คือตอนนี้เขาเจ้าขยายถนนเบิดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง คู่ขนานกันแล้วแล้ว ตรงนี้เด้อ ตรงจะไปถึงแมคโครนี่ ร่องกลางถนนเขาเจ้าก็เฮ็ดงามแล้ว มีต้นอีหยังคือพลุแตกนี่ เห็นไหมพี่น้อง วิดขึ้นไปพลุกระจาย ต้นปาล์มบ่พี่น้อง แม่นบ่ พี่น้องบอก Winya แน่ พี่น้อง FC ทางชุมแพบอก Winya แน่นี่ ต้นอีหยังน้อนี่ ต้นปาล์มหรือว่าต้นอะไรนะครับเนาะ โอ้ย ยอมรับครับว่าถนนจากอำเภอชุมแพนี่ สุดยอดอีหลีพี่น้อง กว้างขวาง มีคู่ขนานกว้างขวางนะครับเนาะ เฉพาะเลนกลางนี่ Winya วิ่งอยู่นี่มีสามเลนแล้วนะครับ สามเลน สองเลนวิ่ง หนึ่งเลนจอด เลนแอบชิดไป แล้วคู่ขนานอีกสองเลนนะครับ แน่ๆ เลยสองเลน แล้วก็อาจสิเลนจอดอีกเลนหนึ่งนะครับ เป็นสามเลน โอ้ย สุดยอดนะครับเนาะ นะ ตรงหน้าแมคโครนี่แหละครับเนาะ กว้างขวางเลย เห็นปะ พี่น้องสังเกตเกาะกลางเขาเจ้าเด้อ ต้นนี้ยังยาวเป็นแถวไปพุ่น เห็นปะ ปลูกดอกไม้ร่องกลางพร้อม โอ้ สวยงาม วินิทัศน์สวยงามนะครับ นี่เห็นปะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง บ้านเมืองแต่งดีๆ ก็สวยงาม แม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็แล้วแต่คือบ้านเฮาล่ะ ก็ลองปลูกต้นไม้ประดับประดา ตกแต่งแต่งสีเนี่ยก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่เด้อ ตัวอำเภอชุมแพ ยิ่งใหญ่กว้างขวางอย่างนี้เหรอ เจริญขนาดนี้เหรอ พี่น้องเอ้ย ยอมรับเนาะ ผมมั่นใจได้เลยว่า FC หลายๆ ท่านก็คงขับรถผ่านบ่อยๆ เรื่อยๆ นะครับเนาะ บ่อยๆ เรื่อยๆ แต่ FC บางท่านก็ไม่เคยผ่านเลย ไม่รู้ว่าตัวจังหวัดอำเภอชุมแพนี่อยู่ตรงไหน โซนไหนของประเทศไทยนะ บางท่านอาจจะไม่รู้นะ อำเภอชุมแพนี่ขึ้นอยู่กับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เขตติดต่ออำเภอภูผาม่าน เขตติดต่ออำเภอหนองเรือ เขตติดต่ออำเภอสีชมพู เขตติดต่ออำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เห็นบ่ครับ ขึ้นเบิ่งนะครับเนาะ เขตติดต่อหลายหม่องอยู่เด้นะครับเนาะ เนี่ยครับเนาะ นี่แหละตัวเมือง นี่ ที่ว่าการอำเภอชุมแพ เอา เป็นอำเภอชุมแพนะครับเนาะ ที่ว่าการเพิ่นอยู่ขวามือ Winya นี่ ตรงรถเลี้ยวไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง เลี้ยววับเข้าไปนี่ เห็นบ่ เนี่ย ที่เลี้ยวไปทางซ้ายมือ Winya นี่ ไปอำเภอสีชมพูนะครับ ไปอำเภอสีชมพู อำเภอสีชมพูกับจังหวัดขอนแก่นคือกันนะครับเนาะ จังหวัดอำเภอชุมแพนี่ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ อยู่ระหว่างเมืองขอนแก่นกับเมืองเพชรบูรณ์ เมืองเลยนะครับเด้อ เมืองหนองบัวลำภู เมืองชัยภูมิเด้อ นะครับ เขตติดต่อกันหลายๆ หม่องเลยนะครับเนาะ FC ถ้าชมแล้วก็ถ้าเห็นภาพคงจะเข้าใจนะครับนะว่า ชุมแพนี่เป็นเมืองที่เจริญ อีหลีอีหลอพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว เบิ่งคลิปแล้วก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเจริญ จากตะกี้ถนนก็คือว่านะครับเนาะ หลายปีแล้ว Winya มานะครับ ก็มาถ่ายคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ยอมรับว่าจังหวัดเพิ่น อำเภอเพิ่นเจริญนะครับ เจริญกว้างขวางมากๆนะครับนะ ครับ ก็บ่แน่ได้ติดตามเรื่องราวของตัวอำเภอเพิ่นนะครับเนาะ จะยกระดับเป็นจังหวัดนะครับเนาะ ก็มีหลายอำเภออยู่ จะยกตัวจากอำเภอเป็นจังหวัดนะ ทั่วเมืองประเทศไทยเนี่ย ทั่วประเทศไทยเฮาเนี่ย ก็มีตัวอำเภอชุมแพนี่แหละ อีกจังหวัดหนึ่ง จะเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับ ก็คอยติดตามดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดขึ้นเป็นจังหวัดแล้ว จะมีอำเภอไหนบ้างจะเข้ามาร่วมตัวจังหวัดชุมแพเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่รู้รายละเอียดดอกครับเนาะ เพราะว่าเป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเล็กๆเท่านั้น ที่จะเป็นสื่อกลางให้ FC ทราบเรื่องราวบางอำเภอบางจังหวัดเนาะ กะ Winya กะมีจุดประสงค์ก็คือ พาไปชมนะครับ คำว่า Winya พาเที่ยวนี่ พา FC ไปเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆนะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็จังหวัด อำเภอต่างๆ จังหวัดต่างๆนะครับเนาะ ที่ Winya ไปก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนแน่สินะครับเนาะ ก็สิได้เข้าไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งเส้นทางถนนหนทางแต่ละเส้นทาง เชื่อมแต่ละอำเภอ เชื่อมแต่ละจังหวัดนะครับ เชื่อมในซอกในซอยต่างๆนะครับ พี่น้อง ถ้ามีการก่อสร้าง มีการต่อเติม มีการขยาย ขยับขยาย กับ Winya ก็ไปเกาะติดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มวยไส้หลายแต่ครับพี่น้อง เวินเวินอยู่บ้านซ้ำฝูงมดนะครับ นี่แหละอำเภอชุมแพนะครับเนาะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ Winya ก็มาอัปเดตเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาตัวเมืองชุมแพเนาะ เพราะว่าเป็นอำเภอที่ Winya มักนะครับ ว่าอำเภอเพิ่นเจริญและยิ่งใหญ่นะครับ เจริญอีหลีนะครับ ก็หลายๆอำเภอล่ะ ไปที่ Winya ไปเห็นนี่ก็ โอ้ย แต่ละอำเภอนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เจริญทั้งนั้น ภูมิใจนะครับเนาะ เป็นคนไทยเฮา เห็นบ้านเมืองเจริญก็ดีใจนะครับเนาะ ถึงว่า เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ยังรุมเร้ารุมร้อนอยู่แสบนี่นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ในตราบใดที่มีชีวิตเราก็ต้องสู้กันไป โรคภัยมีก็ป้องกันไป ป้องกันได้นะพี่น้องเนาะ สิ่งอะไรเฮาบ่ประมาท ใช้ชีวิตอย่าประมาทเด้อนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เอ้า ลุยต่อไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ อำเภอชุมแพหรือจังหวัดชุมแพในอนาคตนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้ Winya ก็หันหลังให้ทางพุ้นละ เพชรบูรณ์ ทางน้ำหนาวพุ้นละ หันหน้าไปทางตัวเมืองขอนแก่น หรือไปอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นคือกันนะครับเนาะ ป๊าด ไผ่หญ้าโพดโพแต่พี่น้องเนี่ย โอ้ ไผ่หญ้าก็ยังใช้ได้อยู่เด้คุมื้อนี่ครับ อย่าเป็นเล่นนะครับ ไผ่หญ้านี่ สังเกตไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นะครับ ไผ่หญ้าเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดเป็นซุ้ม ซุ้มนั่งไหม แล้วเป็นกระต๊อบกระแต๊บข้างบ้านข้างหยังซี้ไหมครับเนาะ ก็ยังมี เขาเจ้าก็ยังมีคนเฮ็ดอยู่เด้ หญ้าคาจั่งซี้เนาะ สมัย Winya เป็นเด็กน้อย เอาหญ้าคาไปเกี่ยวหญ้าคากับพ่อเนาะ ครับ พ่อพาไปเกี่ยวหญ้าคาก็เกี่ยวเกิดเป็นกำเป็นกำไว้นะครับนะ ตากแดดไว้ก็มา เพิ่นก็สอนให้เฮาถักว่า ถักหญ้าคา เออ ถักหยังก็เขาเจ้าเอิ้น เขาเอิ้นแผง แผงเนาะ <laughs> แผงหยัง โอ้ย จำบ่ได้ครับ แผงไผ่หญ้าคา ไผ่หญ้าคานะครับ เพิ่นก็สอนให้เฮ็ดอยู่ เฮ็ดจั่งซั้น ถักแบบนี้ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ครับ นะครับเนาะ กะเบิ่งดู ขี่รถมาจักนาทีแล้วเนี่ย 17 18 19 นาทีแล้วก็ยังบ่พ้นนะครับ ยังบ่พ้นตัวอำเภอเพิ่นอยู่เนาะ ความเจริญยังออกมา ถนนเขาเจ้านี่เฟียบเลยพี่น้อง สังเกตบ่ Winya สังเกตเนาะ ตรงถนนนี่ครับ ทั้งๆ ที่รถใหญ่แล่นนะ เฮ้ย Winya ก็มาสังเกตนะครับว่า ทั้งๆ ที่รถใหญ่นี่ เห็นบ่ ข้างหน้าเฮาก็รถใหญ่เนาะ รถพ่วง 18 ล้อแบบนี้เนาะ รถแก่อ้อยแก่มัน รถพ่วงใหญ่ๆ สิแล่นมา ถนนเขาเจ้าคือเรียบ บ่งบอกให้เห็นว่า ถนนเขาเจ้านี่ มีการซ่อมแซม มีการตรวจสอบอยู่บ่เซานะครับเนาะ ตรงไหนชำรุดโทรม ชำรุดทรุดโทรมนะ เขาเจ้าก็มีการซ่อมแซมแก้ไขอยู่นะครับเนาะ เบิ่งดูสังเกตบ่ เอา เดี๋ยว Winya สิแซงรถ 10 ล้อคันนี้ไปนะครับ เบิ่งเป็นจั่งใดแน่ เห็นบ่ ฟิบแม่ถนนเขาเจ้าไหมครับ ปกตินี่ถ้าพี่น้องสังเกตนะถ้า FC ขับรถนะครับก็สิได้ฮู้เลยว่า ขับรถเลนซ้ายนี่มันสิเป็นหลุมวุบวับวุบวับวุบวับยึกยักยึกยักแม่นบ่ครับ สิเป็นลักษณะจังซั่นแม่นบ่ อันนี้โอเคเลยพี่น้องปีเลยก็มีบ้างนะครับมีอยู่หากบ่หนักหนาสากรรจ์นะครับถือว่าโอเคเลย ว่าถนนสวยงามเลยนะครับนะ ก็ เรื่องว่า บ่ชำรุดเลยก็บ่แม่นก็ชำรุดอยู่ก็ มีชำรุดนะครับ มียุบๆนะยุบโตจังซี่นะครับเนาะ ครับก็เห็นอยู่ ปรากฏว่ายุบ นะครับ มันบ่ทันสุดตัวอำเภอปานนี้ครับเบิ่งดู ขยายออกมาอยู่บ่เซาจักเที่ยเบิ่งดูนี่ จักแม่นหยังไปตั้งธงแดงอิหยังลากๆอยู่เห็นบ่ จ้ะโอ้เปรม ปรีเปรมปรีหยังเนี่ยนะ หยังนะครับชื่อร้านชื่อหยังเจ้าเนาะ มันแปลกหูแปลกตา Winya ขี่รถมาก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตา เห็นนะครับเห็นว่า อันไหนที่มันแปลกหูแปลกตานะครับ เอายังภูเขาฝั่งนั้น แดงจึ่งครึ่งครับภูเขา บางบ่ค่อยเห็นนะครับแดงจึ่งครึ่งอยู่ เนาะ เป็นภูแดงไปเลยแต่โดนแดดแล้ว นะครับมื้อเช้าขี่รถผ่านบางแนมบ่เห็นนะครับภูเขาเนาะ ครับเนี่ยพี่น้อง เนี่ยมึงเด้อภูเขาเห็นบ่ แดงจึ่งครึ่งอยู่เห็นบ่ภูเขาน่ะเห็นบ่ เนาะ น่ะ <laughs> ภูแดงแดงอะต้นไม้ บ่คือแถวภูผาม่านนะครับภูผาม่านนี่ต้นไม้ยังเขียวอยู่นะครับเนาะ โอ้อะ แล้วแต่ท้องที่นะผมว่าภูเขา แต่ละพื้นที่แต่ละ ภูมิภาคเนาะ ก็สิบ่คือกันนะครับภูบางหม่องก็เป็นหิน ก้อนใหญ่ๆ ฝนบ่ตกก็แห้งเลยนะมีแต่หินโคโลแม่นบ่ครับ ภูตรงนั้นตรงที่ว่าตรงที่ Winya ไปพา FC ไปชมตรงภูผาม่าน ตรงห้วยม่วงอะนะ เป็นภูดินนะครับสังเกตเขาเจ้าขุดลงไปเป็นภูดินไหมครับ เป็นดินหินแห่ดินนะ เนาะ ก็เลยป่าไม้ก็เลยชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เนาะเลยเขียวอยู่บ่เซานะครับเนาะ ก็บ่ทันได้มีการก่อสร้างอิหยังมากมายนะครับถนน มีแต่ช่วงที่เข้าตัวอำเภอชุมแพนั่นนะครับช่วงนั้นแหละ ครับช่วงนั้นก็ช่วงออกมาก็บ่มีแต่ว่าอาจสิเฮ็ดอยู่นี่เขาเจ้าถางหญ้าถางหยังอยู่เด้ ข้างทางนี่เห็นบ่ครับ ข้างทางข้างหยังนี่ เห็นตัดหญ้าตัดหยังอยู่เด้นะครับเนาะ ก็สิบ่งบอกอยู่ว่าสิมีการทำถนนขยายถนนอยู่ข้างใดบุนะครับเนาะ มันก็กว้างแฮงแล้วนะ ถนนนี่กว้างพอแฮงแล้ว ผู้ใดแล่นก็แล่น มอไซค์แล่นอยู่เลน เห็นบ่ครับ อยู่ขอบถนนสบายสบาย เทิงซาล้มซาเล้งแล่นได้เบิดอะ สาลี่หมู่นั้น ซาเล้งเนาะ หมู่นั้นแล่นได้เบิดอะ มันกว้างนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าถนนเขาเจ้าก็ยังถือว่าดีเด้ครับ รถใหญ่แล่นหลายๆ ปกตินี่ โอ้ Winya เคยไปแถวใดเนาะ จำบ่ได้พี่น้อง เฮาบังคับพวงมาลัยบ่ดีนี่ ไหลตะเลิดเลยนะครับพี่น้อง วืบแม่นลงหลุมลงยุบยับยุบยับไปมาส่าย รถเฮาส่ายเลยพี่น้อง ส่ายเลย ยุบยับวูบวาบวูบวาบเลยแหมเนาะ ก็ขอฝากฮอด FC นะครับเนาะ ใช้รถใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังนะ เส้นทางที่เฮาบ่เคยไปแบบนี้แม่นบ่ครับเนาะ ที่เฮาบ่เคยไป ที่เฮาเคยไปก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็สิได้รู้ตัวไหนมีหลุมมีบ่อนะครับ บางทีลืมต้นหลุม ขนาดอยู่บ้านเจ้าของแท้ยังโดดหลุมทวนๆ อยู่นะครับเนาะ ครับ ว่ากันไป ก็โอ้ ช่วงนี้มาชำรุดนะครับ ช่วงนี้มามีชำรุดอยู่ เลนซ้ายนะครับเด้อ เลนซ้าย สำหรับเลนซ้ายเนาะ เลนขวานี่ โอเคนี่ ฮู้เลย เลนขวานี่นิ่งเลยครับนี่เนาะ ครับ กับพา FC มาชมรีวิวถนนนะครับ จากอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าไปอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ถนนในปี 65 นี่ก็ยังเลี่ยมอยู่ครับ ยังบ่ชำรุดมากมายนะครับ ก็มี ก็ชำรุดอยู่นะครับ บ่ถึงมากมายนะครับ ฝากถึง FC ผู้ใช้ถนนก็ให้ระมัดระวังนะครับเนาะ ค่อยไปค่อยมา เฮาแล่นไปเรื่อยๆ เปิดเพลงฟังกล่อมเบาๆ ไปกะ โอ้ย คราวเดียวจั่งได้เข้าฮอดบ้านเนาะ บ่ยาก คันฟ้าวๆ สังเกตเนาะ Winya เคยขับรถฟ้าวๆ ใจฮ้อนๆ โอ้ นั่นฮอดแท้ นั่นฮอดแท้นะครับ รู้สึกว่าโดน เมื่อยนำ ล้านำนะครับ มันแบบนั้นเนาะ ครับ รู้สึกได้เลย ขับไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆ บรรยากาศ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ซั่นเนาะครับเนาะ ครับ ทีนี้ก็บ่เมื่อยบ่ล้านะครับเนาะ ครับ นะ บรรยากาศก็มีบางหม่องปะนะครับ เนี่ย บางช่วงก็ใหม่เลยเด้ ตีเส้นจราจรใหม่ๆ อยู่ครับ เห็นปะ ตรงดิ้วพู้นพี่น้อง พู้น เห็นปะ แนมไปเห็นแต่ริบๆๆๆ พู้นล่ะ ไกลๆ พู้นน่ะ นะ บ่งบอกว่าถนนยังดี คุณภาพยังคับแก้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยถนนเส้นนี้นะครับเนาะ เลนขวานี่ บ่ต้องอธิบายหยังหลาย บ่งบอกเลยว่าสวยงามนะครับ สบายสบายนะครับ ก็ขอฝาก FC นะครับเด้อ ขอเว้าฮอด FC นะครับเนาะ เว้ากันไปคุยกันไป ก็ชมภาพนะครับ ชมภาพถนนจากอำเภอชุมแพไปอำเภอหนองเรือนะครับนะ Winya กะเว้าไป เว้าถึงฮอด FC เนาะ ก็ขอบคุณ FC หลายๆท่านนะครับ ที่ติดตาม Winya แล้วก็คอมเมนต์มาให้ Winya ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ พาไปชมหั้นชมนี่แน่นะครับ ก็หลายท่านอยู่นะครับ อยากให้ไปชมหั้นนี่ แต่ว่าก็บ่ทันมีเวลา ก็มีเวลา Winya สิไปให้นะครับเนาะ ครับ นี่ก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นให้พาไป บาง ฝากฮอด FC ทางชลบุรีนะครับเนาะ ท่าน FC ท่านชลบุรีโอโป้นะครับเนาะ เพิ่นถามฮอดจารย์สม บอกพี่ Winya อาจารย์สมเป็นยังไงเนาะ อยู่ไหม ยังไง ก็อยู่ดีมีแฮงนะครับเนาะ อาจารย์สมอยู่ดีมีแฮงครับ เพิ่นก็ใช้ชีวิตของเพิ่นนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนคือเก่าอะนะครับเนาะ ทำมาหากิน ใส่เบ็ดใส่ดางเพิ่นคือเก่านะครับ แต่ว่า Winya บ่ได้ไปติดตามนะครับ บ่ได้ไปติดตามชีวิตเพิ่นคือเก่า เพราะว่า Winya ก็ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดนาคือกันนะครับเนาะ ต่างคนต่างบ่ค่อยมีเวลา ครับ มีเวลาก็สิไปถ่ายให้เพิ่นอยู่ดอก ให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่กินนะครับเนาะ ก็ขอบคุณโอโป้นะ โอโป้ โอโปหรือหยังนี่นะครับนะ เพิ่นอยู่ในชื่อคอมเมนต์นะครับนะ เรียกตามนั้นไปนะครับ ก็ทางชลบุรี หลานเบนซ์ชายก็มีนะครับ ก็มีอยู่ทั่วนะครับ FC Winya มีอยู่หลายหม่องหลายบ่อนนะครับนะ ก็เว้าฮอดก็ดี บ่เว้าฮอดก็มีเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ผู้บ่เว้าฮอดก็คิดฮอดทุกคน ตอบคอมเมนต์ทุกคนนะครับ ก็บางท่าน FC บางท่านก็อยากให้ไปเจาะลึกๆ ข้อมูลลึกๆ แบบข้อมูลลึกๆ Winya ว่าเนาะครับเนาะ คันเฮาสิไปเจาะข้อมูลลึกๆ เกี่ยวกับแต่ละอำเภอนี่ มันต้องเข้าไปถึงนะครับ ถึงไปถึงจดหมายเหตุ เข้าไปใน หรือว่าต้องไปอ่านข้อมูลต่างๆ แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัด เป็นจังหวัดที่มาที่ไปซี้นะครับนะ Winya ก็บ่มีเวลาปานนั้นเด้ครับเนาะ บ่มีเวลาสิไปศึกษา เอาง่ายๆ แล้วกันเนาะ เอาว่า Winya พาเที่ยวดีกว่านะครับ เที่ยวชมตรงนั้นชมตรงนี้ ตรงไหนมันเป็นตาพาไปเที่ยว เป็นตาไปเที่ยวก็บอก FC ไป นะครับเนาะ ไอ้ตรงนั้นเป็นตาเที่ยว FC ไปเที่ยวเด้อก็จั่งซั้นดีกว่านะครับเนาะ หรือไปกินข้าวหม่องหั้นหม่องนี้แซ่บ ก็เชิญชวนน่ะไปกินนำซี้นะครับเนาะ ไปเที่ยวจั่งซี้ ค่ะ FC บางท่านก็ติดตาม Winya กันไปก็มีนะครับเนาะ ก็เคยมี Winya ไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ก็ไปกินนั่งกินข้าวอยู่ร้านเขาเจ้า ครับ เขาเจ้าก็เชิญ FC ไปกินนั่งกินนะครับ กับข้าวมันแซ่บมันหยังซี้นะ เป็นตาไปเที่ยวจั่งซี้นะครับเนาะ เห็นเฮ็ดงานเมื่อยๆก็ไปเที่ยวไปคลายผ่อนคลายนะครับเนาะ ครับ Winya ก็จั่งซั้นดีกว่านะพี่น้องเนาะ ก็มี FC หลายท่านแนะนำให้ Winya ไปเฮ็ดแบบ เจาะลึกข้อมูลเจาะลึกๆ แต่ละข้อมูล แต่ละอำเภอสร้างมาเมื่อปีไหน ใครเป็นคนสร้างตั้ง อยากเฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่ามาคิดเบิ่งแล้ว โอ้ เวลาเฮามันต้องเข้าไปคุยนำเพิ่นนะครับเนาะ คุยกับเขาเจ้านำจดหมายเหตุ เฮาต้องไปอ่านเรื่องราว บางเรื่องบางราวเฮาอ่านอาจสิบ่มีเวลาอ่านปานเนาะ ปานใดเนาะครับเนาะ เอาตัวของตัวนี่แหละนะครับเนาะ เอาเป็น Winya พาเที่ยวนี่แหละ ขับรถชมถนนตรงนั้น ชมถนนอำเภอนี้ไปอำเภอนั่น อำเภอจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ หมู่บ้านนั้นไปหมู่บ้านนี้ซี้นะครับเนาะ ซั้นดีกว่า แล้วจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ มีการก่อสร้างถนน มีการขยายถนน ก็ให้ FC ระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนสิดีกว่านะครับเนาะ ครับ Winya เอาจั่งซั้นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอฝากขอ FC ทุกคนน่ะ ขอกราบขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ก็ติดตาม Winya ให้กำลังใจ Winya ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อัน FC ใหม่ที่มาติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเนาะ ครับ ก็มีผ่านตรงแยกภูเวียงนะครับ แยกอำเภอภูเวียงนะครับเนาะ ครับ เมืองภูเวียงนี่ก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับพี่น้อง วัดสวยๆ วัดถ้ำผาเกิ้งเนี่ย พี่น้องถ้าเกิดอยากเห็นนะครับ ก็ไปค้นหาเด้อครับ ใน Winya พาเที่ยวนะครับเด้อ Winya ไปถ่ายทำมาแล้ว ไปถ่ายคลิปปล่อยลงไปแล้วนะครับเนาะ ถ้ำผาเกิ้ง อำเภอภูเวียงอะ ไปเที่ยวแล้วครับ ในตัวอำเภอเพิ่นนะครับเนาะ มีหลายหม่องอยู่ครับ เนี่ยไฟแดงตรงนี้ล่ะ แยกเข้าไปอำเภอภูเวียงได้นะครับ แยกตรงซ้ายมือเห็นปะ ซ้ายมือเข้าไปอำเภอภูเวียงเห็นปะครับ นะครับ นี่แหละ แยกตรงนี้ก็มันมีเข้าได้สองหม่องนะครับเนาะ แยกได้ที่สองที่ ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับเนาะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปอีกจักหน่อยนะครับ หม่องแยกไฟแดงภูเวียงนะหั่น ออกมามุ่งหน้าไปหนองเรือนี่ ทางเรียบเลยครับพี่น้อง เรียบตรงดิ้วเลยไหม โอ้ แต่ว่ามีหม่องนี้ชำรุดจักหน่อยนะครับ เนี่ย ยึกยักยึกยักอยู่ ถนนเขาเจ้าเฮ็ดไปใหม่ๆ อยู่เด้นะครับ ครับ ใกล้สิฮอดหนองเรือนะครับเนาะ แต่มาฮอดหม่องแยกเข้าอำเภอภูเวียงอีกหม่องหนึ่งนะครับเด้อ ที่ว่าเป็นไฟแดงมีไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เนี่ยนะครับเนาะ พี่น้องคงสิฮู้ตรงที่ว่าไก่ย่างหลายๆ เนาะครับ ไก่ย่างข้างทางเห็นบ่ หลายๆ เนาะครับเนาะ คันมาภูเวียงอะ ไก่ย่างภูเวียงอะนะครับเนาะ แซ่บคือกันเด้ครับ ขึ้นชื่อลือซาเลยล่ะ มีทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับนะ ซื้อ คันเฮาสิกลับบ้านก็ซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง ไก่ย่างภูเวียงเนี่ยนะครับเนาะ อันนะ อำเภอภูเวียง เลี้ยวซ้ายเข้าไปเห็นบ่ครับเนาะ นั่นแหละครับ นะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่เลยนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายเข้าไป นี่แหละ เลี้ยวซ้ายฟึบเข้าไปนี่เลย อำเภอภูเวียงนะ ตรงไปหั้นก็ฮอดอำเภอหนองเรือแล้วนะครับ ข้ามแม่น้ำเซินไปก็แม่นอำเภอหนองเรือเลยนะครับเนาะ ครับ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มันก็บ่ยากเนาะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าถนนก็ดีอยู่ ภาพรวมนะครับ ภาพรวมกับถนนก็โอเค จากอำเภอชุมแพมาอำเภอหนองเรือนี่ก็สุดยอดนะครับ ไดโนเสาร์ใหญ่เห็นบ่นั่น ตัวโก้อยู่นั่นนะครับเนาะ ครับ นะครับพี่น้อง อ่ะ เข้ามากัน สิฮอดแล้วล่ะนะครับ ครับ สังเกตเสาไฟใหญ่ๆ แดงๆ นะครับ สิฮอดหม่องอำเภอหนองเรือเนี่ย เสาไฟใหญ่ๆ แดงๆ เห็นปะ มีอยู่จุดเดียวนั่นแหละ เพราะว่าหม่องนี้เป็นโรงน้ำตาลนะครับ โรงน้ำตาลอยู่ขวามือ Winya นี่ครับ นี่นะครับ โรงน้ำตาลนะครับเจ้าเนาะ เนี่ย รถอ้อย รถหยังออกมาทวนๆ อยู่นะครับเนาะ ครับ คันฮอดโรงน้ำตาล ก็บ่งบอกเลยว่าถึงอำเภอหนองเรือแล้วนะครับเนาะ ครับผม จั่งซี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็วัตถุประสงค์อยากให้ FC ฮู้เหตุการณ์เรื่องถนน มีการซ่อมแซม มีการขยายบ่นะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าก็มีบางส่วนตรงอำเภอภูเวียงนะครับเนาะ นี่ที่ว่าการอำเภอหนองเรือแล้วนี่ครับเนาะ ที่ว่าการอำเภอเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ครับ อ้าว สั้นละครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ FC ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya นะครับเนาะ ฝนมันรินก็เลยปัดน้ำฝนนะครับเนาะ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ